สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิว สีสเปรย์นะครับ สีทองยี่ห้อ Fox นะครับ เรดฟ็อกซ์ นะครับ ก็ยี่ห้อบอสนี่เหมือนเดิมแต่เจ้าตัวนี้ราคาแค่ เท่าไหร่นะ ผมซื้อมานะครับจากร้าน ร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับหกสิบบาทนะครับ หกสิบบาท เดี๋ยวจะให้ดู ว่าขึ้นประมาณไหนนะครับ โอเคนี่คือสีทองนะครับ นี่คือสีทอง ของยี่ห้อ เรดฟ็อกซ์ นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพ่นซ้ำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคประมาณนี้ นี่คือ สีที่ได้นะครับ สีทอง อ่าโอเค ประมาณนี้ครับขอจบคลิปเอ่อขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ